ถึงเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะร้านกาแฟกิมซอกาแฟ ชมทุ่งครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวไปดูด้านในว่า รสชาติกาแฟของแม่กิมซอจะเป็นยังไง ไปด้านในเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกิตติครับเมนูแนะนำบายกิตติครับวันนี้กิตติมาอยู่นี่เลยครับร้านกาแฟของกิมซอกาแฟชมทุ่งครับในจังหวัดที่ผมมาจากสุพรรณนะครับประมาณ29กิโลอีกประมาณ8กิโลก็จะถึง อำเภอป่าโมกครับท่านผู้ชมเส้นนี้ก็คือสุพรรณอ่างทอง นะฮะ มาถึงจาก สุพรรณ29โลถ้ามองขวามือนะก่อนจะถึงป่าโมกนะก็จะเจอร้านกาแฟแบบชิลๆสบายสบายแบบชมทุ่งนะชื่อว่าร้านกิมซอกาแฟชมทุ่งครับนะ อยากแนะนำครับ กาแฟอร่อยบรรยากาศโอ้โหสุดฟินเลย สั่งเสร็จจะนั่งในห้องแอร์ก็ได้หรือจะไปนั่งตามซุ้มศาลาแต่ละซุ้มนะผมให้ดูนะครับนี่แต่ละซุ้มนะฮะ ได้บรรยากาศชิลๆเลย เดี๋ยวเราไป ชิมกาแฟดีกว่าว่าในร้านมีอะไรบ้าง นี่ฮะเข้ามาในร้านลูกค้าสามารถเลือกได้ทุกมุมของร้านนะฮะอันนี้คือห้องแอร์ถ้าลูกค้าไม่ไปนั่งดูซุ้มศาลาสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ พนักงานหรือว่าอะไร
เป็นพนักงาน
พนักงานเหรอตั้งแก่ไม่อยู่
ครับ
ครับนี่คือร้านชื่ออะไรร้านชื่ออะไร
กิมซอกาแฟชมทุ่งครับ
กิมซอกาแฟชมทุ่งโอ้โหบรรยากาศในวินเทจเลยเนาะแล้วก็ทำแบบเอาไม้เก่ามาทำโครงแล้วก็พื้นที่กว้างขวางเลยนะ
ใช่ ครับ
สั่งตรงนี้แล้วไปนั่งทานได้ทุกมุมเลย
ได้ครับ
ครับผมมีอะไรตอนนี้กาแฟในร้านที่ขึ้นชื่อ
ก็จะมีพวก เอสเปรสโซ่ครับคาปูชิโน่แล้วก็ลาเต้มอคค่าแล้วก็พวกอเมริกาโน่แล้วก็คาราเมลมัคคิอาโต้
ถ้าเป็นชาก็เป็นชาเขียวชาไทยชาอย่างที่เห็น
อย่างที่เห็น
ชาเขียวชามะนาว
ชากุหลาบ
โอเคครับอันเอาแก้วหนึ่งชิมเลย
ได้
เอามา เอาลาเต้ดีกว่า แก้วหนึ่งราคาเป็นไง ตามป้ายเลยโอ้โหราคาไม่แพงกันท่านผู้ชม
ตามไป ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอที่โต๊ะดีกว่า ร้านกาแฟ กิมซอ ชมทุ่งโอ้โหสุดยอดฟินๆเลยครับนี่สั่งมาแล้วครับ มอคค่า โอ้ นี่ฮะเนี่ย สุดยอดเลยครับกาแฟโอ้โหกินแล้วหายเมื่อกี้ขับรถมาจากสุพรรณนะง่วงนอนมากเลยครับ ก็มาตรงเนี้ยมันเป็นแลนด์มาร์คได้อย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมดูข้างหลังนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมดู คือตรงนี้คือทุ่งบัวเลย ทุ่งบัวขนาดใหญ่เนี่ยแล้วก็มีคนว่างนั่งเป็นจุดๆนี่ฮะให้ดู นี่ฮะนี่ร้านอยู่นู่นนะสั่งเสร็จแล้วก็มานั่งตามซุ้มได้เลย โอเคครับใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะผ่านไปอ่างทองไปป่าโมกมาจากสุพรรณถนน329 29มอง29กิโลมองขวามือก่อนจะถึงป่าโมก8กิโลเองครับอยู่ขวามือ ร้านกาแฟ คิมชอ ชมทุ่งสุดยอด วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งด้วยเดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชม ดูเป็นทางเลือกให้รู้แหล่งร้านอาหารรู้แหล่งสถานที่ของกินโดยเฉพาะกาแฟวันนี้อร่อยมากๆครับคิมจอชมทุ่ง ลาครับท่านผู้ชมลาครับสวัสดีครับ